แต่ถ้าใครที่มองว่าเขาคงไม่ลงแล้วแหละเขาอาจจะขึ้นไปถึงก่อนแล้วค่อยเข้าแล้วก็ ค่อยลง จุดเข้าอยู่ตรงไหนนะครับให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเสียนะครับเสีย 3.25 ครับถ้าได้ 16.88 คุ้มไหมครับนะครับถ้าเข้าที่ 15.4 นะครับ ถ้าเขามารับตรงนี้จริงๆนะครับถ้าเรารับได้เปอร์เซ็นต์ได้ต่อเสียตรงนี้ครับก็ประมาณ1ต่อ5นะครับ1ต่อ 5.2 ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคนะครับปี้เรารับได้ ก็อาจจะพิจารณาดูนะครับหรือ สวัสดีครับ ทักทายเหมือนเดิมกันทุกวันเนาะหลังตลาดหุ้นปิดนะครับ ก็ สุขภาพตลาดหุ้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอถอยไปดูนะครับ อย่างที่บอกครับจริงผมก็ไม่ค่อยดูนะแต่ว่าเห็นทุกคนก็จะสนใจทุกครั้งนะครับว่า พอตลาดหุ้นปิดแล้วเซ็ตเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เนี่ยครับถ้าสังเกตนะครับเขาก็ลงครับต่อให้ปิดเขียวแต่ก็ราคาก็ยัง มีแนวโน้มลงนิดนึงนะครับ อาจจะให้ดูอย่างตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะพอเขาหลุดเส้น trend line ปั๊บเนี่ยแล้วเขาลงมาแล้วเขาขึ้นไปโขกแล้วเขาก็ลงมาใหม่นะครับอันนี้เป็นปกติเลยนะครับเป็น pattern ปกติของเขานะครับ ก็ แล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งเส้นนะครับที่เป็น trend line นะเส้นข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาหลุดมานิดๆนะครับตรงนี้ก็ ลองสังเกตดูนะครับว่าเดี๋ยวเราดูเขาเป็นยังไงเพราะว่าก็เหมือนเขาก็เริ่มอ่อนแรงนะแต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรครับ แต่ว่าปกติครับขึ้นมาเยอะก็อ่อนแรงนะครับโดนเป้าแล้วก็จะมีคนเทขายนะครับปกติไม่มีอะไรนะครับ ก็ ดูต่อไปครับพอดีวันนี้ จั่วหัวนะครับว่า10นะครับ10หุ้นโมเมนตัม ที่มีแนวโน้มจะดีนะครับในเดือนตุลานะครับ ก็พอดี ให้ AI ดูให้นะครับก็ แต่พอดูออกมาเราก็ต้องมาตีกราฟเองอยู่ดีครับเพราะว่าเขาก็ มันเหมือนนักวิเคราะห์ทั่วๆไปก็คือเขาก็จะดูโน่นดูนี่มารวมๆนะครับแต่ว่าจุดเข้าจุดออกอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูเองนะครับเพราะอย่างที่บอกครับเราข่าวเขออะไรเราก็ สายเราก็ไม่ค่อยจะสนใจอยู่แล้วนะครับดูกราฟอย่างเดียวนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมไม่ได้เรียงลำดับนะครับ10ตัวนะครับ ที่มีโมเมนตัมที่จะดีนะครับ โอเคครับตัวแรกครับ ERW ครับ ERW เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอถอยมาดูนิดนึงนะครับ เขาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ภาพใหญ่นะครับ ERW ดูไม่ค่อยชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้มี รอบใหม่เขาเนี่ยมี1 2นะครับ1 2ตรงนี้แล้วก็มาเป็น3คิดว่านะครับ ก็ ถ้าเขายังขึ้นต่อนะครับเขาน่าจะไปถึงไหนนะครับ สักครู่นะครับ ตรงนี้เขาน่าจะมาได้ประมาณในกล่องสีชมพูเนี่ยนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ย เขาเป็น ยอดเห็นไหมฮะเขาไม่พ้นยอดเดิมนะครับ เขาก็เลยลงมานะฮะ ส่วน เดี๋ยวขอเข้าไปดูที่ FD นิดนึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูว่าเขาพ้นเบรกไหมนะครับ ยังนะครับ ยังไม่พ้นเบรกนะครับ ยังไม่พ้นเส้นกดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่า ถ้าเขาจะไปต่อเนี่ยเขาน่าจะพ้นเส้นนี้นะครับ แล้วก็ค่อยพิจารณา เขาหลุดไปเนี่ย แล้วเราพิจารณาว่าเขาย่อลงมาชนเส้นไลน์แล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ชัดเนี่ย หรือเราไม่มั่นใจนี่เราก็ไม่ต้องเข้านะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับ ไม่ได้เสียทรงอะไรมากนะครับ อันนี้ระยะสั้นนะครับ แต่ ถ้านะครับในกรณีที่ถ้าเขาไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นเส้นนี้นะครับ หรือว่า ขึ้นไปชนสีเส้นสีกล่องสีชมพูสีม่วงชมพูม่วงเนี่ยนะครับ แล้วไม่พ้นยอดเดิมจริงๆเนี่ยไม่พ้นยอดนี้นะครับ เขาก็จะย่อลงมานะครับ คิดว่าแนวรับน่าจะอยู่ 2.6 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามองดูสภาพเขาไปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่ชัดเราก็ยังไม่เข้านะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูเขาอีกทีหนึ่งถ้าชนเส้นนี้แล้วเขาไม่ผ่านจริงๆอ่ะ เราอาจจะมารับแถวๆตรงประมาณนี้ก็ได้ครับ 3.74 เนี่ยนะครับ โดยประมาณนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูเขาเฉลยก่อนดีกว่าครับนะครับ ใครยังไม่มีของนะครับ แต่ถ้าใคร รับมานะครับ รับมาจากตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยต้องดูว่าเขาทำเป็นไฮหลุดไฮออกไปได้ไหม ตรงนี้ใจเย็นๆนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีจังหวะเข้าเราก็ จะพยายามไม่เข้ากลางทางนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูสัญญาณเขาก่อนนะครับว่ายังไงนะ ตรงนี้รอดูก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูอีกตัวนึงครับนะครับ BH นะครับ BH เนี่ย เหมือนเคยดูไว้แล้วนะครับ เป้า ระยะใกล้เขานะครับ เป้าต่อไปครับ ก็ไม่ได้ใกล้มาก แต่เป้าต่อไปเขานะครับ ก็น่าจะเป็น 32.4 นะครับเขาพ้นไฮออกมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับ ใครรับมาแล้วก็ ไปต่อได้นะครับ แต่ว่ามีตรงนี้ครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ สังเกตเส้นนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นโดยประมาณนะครับ มันก็จะไม่เป๊ะมากนะครับ มันก็จะมีแลบนิดหน่อย อาจจะมารับแถวๆนี้ก็ได้นะครับ กล่องสีชมพูนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครคิดว่า ฉันอยากเสี่ยงเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู time frame day นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนอะไรนะครับ แต่ว่า ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่า เราจะเล่นแผนไหนนะครับ แล้วก็ ถ้าเรา พิจารณาจะเข้านะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งผมจะเตือนแนะนำเสมอนะครับว่า เราต้องไม่ลืมนะครับ cut loss นะครับ เพราะว่าถ้าเขาหลุดเส้นนี้ลงมาครับ เขามีความเป็นไปได้ ที่เขาจะลงมานะครับ อันนี้ ถ้าตรงนี้เราโดน cut loss ตรงนี้ไปจริงก็ไม่ต้องเสียดายครับ เดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าใหม่นะครับ อันนั้นเราไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผนอ้อขอโทษทีครับ อันนี้4ชั่วโมงเนาะ แต่คิดว่าภาพใหญ่เขาน่าจะขึ้นนะครับ น่าจะขึ้น น่าจะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ sideway up นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ ดูจังหวะเขานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เป็นจุดที่น่าพิจารณานะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะฮะ BH นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปคือ BDMS นะครับ BDMS เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอ ถอยมาดูนิดหนึ่งนะครับ เขามีภารกิจที่จะต้อง <laughs> พ้น 32 ให้ได้นะครับ ถ้าเขาจะไปต่อนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่มีของก็ถ้าเป็นสายรับย่อครับ ก็ในกล่องสี ม่วงๆชมพูชมพูนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ลองดูครับ นะครับ ส่วนจุดคัดลอสเราก็อยู่แถวนี้ครับ ประมาณ 25.25 นะครับ หรือว่าประมาณ 24.8 ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูครับ frame day นิดหนึ่งนะครับ เอาจริงๆก็คือมองเขาก็ยังเป็น sideway อยู่นะครับเนี่ย โดยปกติแล้ว sideway เราจะไม่ค่อยเล่นกันนะฮะ แต่ถ้าใครจะเล่นขยักเล็กๆแถวๆนี้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่า เราจะเข้าไหมนะครับ แต่ก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เล่นช่วง sideway เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่รีบนะครับ มีหุ้นหลายตัวนะครับ ตัวไหนชัดๆเราค่อยเข้าครับ ตัวไหนแบบ sideway เราก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่านะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ใหญ่จริงๆเลยนะครับ ก็ ยัง เป็น sideway up นะครับ เขาก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับคำว่า sideway เราก็ไม่ค่อยอยากจะเข้านะครับนะฮะ ตัวต่อไปครับ CPALL นะครับ CPALL นี่เคยดูหลายหนแล้วเนาะ ตรงนี้เหมือนเขา sideway นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับ ถ้าดูไกลๆก็ sideway นะครับมันก็ sideway จริงๆนะครับเขาก็มาถึงจุดนี้ครับ แนวต้านเขาแล้วนะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะทะลุออกไปนะแต่ถามว่าเสียทรงไหมนะครับ ก็ยังไม่เสียทรงนะครับ เขาก็แค่มีย่อนะครับ ย่อนิดหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองพิจารณาดูนะครับว่า เขาจะย่อถึงไหนนะครับแต่จุดนี้อย่าเพิ่งเข้านะครับไม่ได้แนะนำให้เข้านะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นความเห็นผมนะครับ เปิดไส้แดงลงมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอก่อนครับรอให้เขามีสัญญาณ ถ้าใครยังไม่มีของนะครับรอให้เขามีสัญญาณนิดนึงนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้องรอครับรอก่อนเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีของเนี่ยแต่เนี้ยครับ จุดนี้ครับ ที่ใครรับกันมาตั้งแต่แถวๆเนี้ยครับ ในกล่องสีม่วงที่บอกกันนะครับ ก็กำไรเยอะแล้วนะครับนี่ครับ รับกันมาตั้งแต่ตรงนี้ก็ คงขายตรงนี้ก็เยอะครับนะฮะ ก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับนะครับ เหมือนเคยดูไว้ให้สักพักนะฮะ 21% นะครับ สวยครับนะครับ ภายในเวลาแค่ ไม่กี่วันเองนะฮะ ก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ตลาดหลอกเราได้เสมอนะครับ เราต้องมีจุดที่เรารู้สึกว่าเรา พอนะครับ เราก็ต้องมีวาง stop loss ไล่ไว้นะครับ อาจจะแถวๆนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครรับมาจากข้างล่าง อาจจะวาง stop loss แถวๆ 63.25 ก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ลองดูนะครับ save กำไรเราไว้ครับ ยังไงก็กำไรนะครับ ต่อไปครับ GLOBAL นะครับ GLOBAL นะครับ GLOBAL นะครับ สยาม Global House Public Company นะครับ ผมก็แพ้อากาศอีกแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เสียงจะอู้อู้อี้เหมือนเดิมนะ แต่วันนี้น่าจะหนักกว่าเดิมนะครับ ครับ ตามสูตรนะครับ เขาก็ลงมาชน ถ้ามองภาพใหญ่ครับ เขาก็จะลงมาชนกล่องสีม่วงเนี่ยเห็นไหมฮะ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงมาครับเขาเป็น sideway down ครับก็คือจริงเทรนลงนะฮะเทรนขาลงไม่ใช่ sideway down เป็นเทรนขาลงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาจะกลับขึ้นไปได้จริงๆอ่ะ เขาต้องลงมาทำฐานก่อนนะครับทำเป็นยก low ที่ขึ้นไปนะฮะ ก็ เป้าเขา ถ้าเขาทำขึ้นได้จริงๆนะครับถ้าเขาทำฐานตรงนี้ ทำยก low ขึ้นมาได้แล้วเขาจะไปถึงไหนนะครับเดี๋ยวถ้าเขายก low ได้แล้วเดี๋ยวผมจะตีเป้าให้ทีหนึ่งว่าที่ คาดว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงจะเป็นตรงจุดไหนนะแต่นี้ก็คือคร่าวๆไว้ก่อนว่าเขาน่าจะอยู่ในกล่องสีม่วงๆนี้นะฮะ ผมไม่รู้จะเรียกมันม่วงหรือชมพูครับมัน มาเจนต้าครับก็ม่วงๆชมพูชมพูนะครับ ก็คาดว่านะครับ เขาน่าจะขึ้นได้ถึงประมาณนี้ครับ 18.1 นะครับ ถ้าเขาทำฐานได้จริงๆนะครับ ถ้าเขาทำ โหลได้เขาอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ เราไม่รู้ได้นะครับ แต่ว่าปกติแล้วที่แนะนำเสมอๆคือเราเข้าแผนไหนเราถนัดแผนไหนเราก็ใช้แผนนั้นไปนะครับ มีระเบียบวินัยนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น แต่ถ้าใครที่มองว่าเขาคงไม่ลงแล้วแหละ เขาอาจจะขึ้นไปถึงก่อนแล้วค่อยเข้า แล้วก็ ค่อยลง จุดเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ ให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเสียนะครับ เสีย 3.25 ครับ ถ้าได้ 16.88 คุ้มไหมครับนะครับ ถ้าเข้าที่ 15.4 นะครับ ถ้าเขามารับตรงนี้จริงๆนะครับ ถ้าเรารับได้เปอร์เซ็นต์ได้ต่อเสียตรงนี้ครับ ก็ประมาณ1ต่อ5นะครับ1ต่อ 5.2 ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคนะครับ ปี้เรารับได้ ก็อาจจะพิจารณาดูนะครับ หรือบางคน ถ้าจะรับย่อนะครับ ใช้วิธีรับย่อแบบ ก็อาจจะปลายปีนะครับ ถ้าเขาลงมานะไม่ขึ้นต่อนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ 13.9 ถึง 13.1 นะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เรารอสัญญาณนะครับ ก็จะมี2แผนนะครับ ที่ แนะนำนะครับ หรือบางคนลงมากล่องนี้ ใช่ ถ้าลงมากล่องนี้เราก็อาจจะมี คัดลอสนะครับ อยู่ที่ 12.2 นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนนะครับ เพราะว่าที่เราต้องมีแผนนู่นแผนนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าตลาดจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะเป็นยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีทฤษฎีเอาไว้ทำตามนะครับ ทฤษฎีถ้าภาพรวมแล้วก็ถัวเฉลี่ยเขาทำให้เราได้กำไรมากกว่าขาดทุนก็โอเคครับนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ติดตามชมติดตาม กด Subscribe กัน มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายาม ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีจุดเข้าจุดออกให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ